ผิวสวยได้ต้องมี Input ที่ดี สาม สิ่งนี้ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องนี้เนื่องจากว่า Input เท่ากับ Output คือเอาอะไรเข้ามาก็จะได้ผลผลิตออกมาแบบนั้นนะคะ หลายคนก็จะซักถามว่าอ่ะทำไมเราถึงจะต้องเน้นเรื่องสุขภาพ เน้นเรื่องการกินหรือว่าแบ่งปันข้อแนะนำต่างๆในการดูแลผิวบางครั้งเนี่ยผิวสวยไม่ใช่แค่ภายนอก อันนี้คือความจริงเลยนะคะ ที่เกดอยากจะแบ่งปัน เพราะว่าการที่เราเนี่ยโหมประโคมของดีผลิตภัณฑ์ที่ราคาแพงทาผิว แต่ไม่ได้ดูแลจากข้างใน เราเอาอะไรใส่เข้ามา แต่ว่า Input ที่ใส่เข้ามาเนี่ยไม่ดีพอ Output ออกมาจะได้ไม่เต็มที่ค่ะ จะสวยไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังนะคะ วันนี้เลยจะแบ่งปัน สาม สิ่งนี้ที่เป็น Input ที่เราจะต้องใส่ใจ อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่เราเอาเข้าปาก อ่า เช่นอาหารเครื่องดื่มค่ะ ที่เราเน้นย้ำอยู่เสมอว่าผิวจะดีได้ต้องเกิดจากการกินที่ดีมีประโยชน์ไม่ใช่ว่ากินไปเรื่อยนะ อันนี้ไม่ได้ก็อ้วนอีก หรือว่ากินของที่ไม่มีประโยชน์ของที่ชอบเท่านั้น ชอบอะไรหยิบจับเข้าปากเลยก็ไม่ได้ค่ะ เพราะเนื่องจากว่าของชอบของอร่อยมักจะเป็นของที่เป็นโทษนะคะ อย่างเกดเองของที่ชอบเนี่ยคือของหวานๆ เบเกอรี่ ไอศครีม แต่เรารู้เลยจากอดีตนะคะที่เคยโดนมา อ่า กินของหวานเยอะๆ ผิวหน้าก็จะมันด้วย ทำให้สิวขึ้นง่าย แล้วก็รู้สึกว่าผิวไม่ค่อยเกลี้ยงนะคะ แต่หลังจากที่เรารู้วิธีการทาน เช่นตัดลดของหวานลง ไม่กินของทอดของมัน หรือแม้แต่การเลือกประเภทของแป้ง ก็เลือกเป็นประเภทข้าว อย่างข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆ จะทำให้เผาผลาญต่างๆดีขึ้นด้วย รวมไปถึงเริ่มกินโยเกิร์ตจุลินทรีย์ต่างๆที่มาช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดี ขับถ่ายดี ผิวพรรณย่อมดีแต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ สูบบุหรี่ กินเหล้า น้ำอัดลม ของทอด ของมันนะคะ หรือว่าเป็นอาหารจังฟู้ดต่างๆ อาหารกระป๋องกึ่งสำเร็จรูป แน่นอนผลอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในวันสองวัน แต่ว่าสะสมไปเรื่อยๆ คุณก็จะมีทั้งเซลลูไลท์ส่วนเกิน หน้าก็มัน หน้าก็จะเริ่มแก่ เพราะน้ำตาลทำให้เราแก่ด้วย รู้ข้อนี้ อินพุต ข้อนี้คือสำคัญมากๆค่ะ ที่เรามักจะเน้นย้ำนะคะสองค่ะ คือ อินพุต ด้านอารมณ์ หลายคนมาปรึกษาเราเนี่ยก็คือจะมีอารมณ์ที่ว่ารู้สึก อ่า ผิดพลาด เพราะว่าเคยใช้ครีมมีสารมาก่อน พอใช้แล้วจิตตก เพราะผิวพังจากครีมมีสาร พอใช้ของแรงมาตอนนี้แสบแดง ลอก แห้ง แล้วก็ฝ้าเต็มหน้าเลย เกดต้องบอกกันนะคะว่าอารมณ์ต่างๆส่งผลกับผิวค่ะ อะไรที่เป็นอดีตเราแก้ไขไม่ได้เพราะเกิดมาแล้ว เราก็ต้องทำปัจจุบันตรงนี้ให้ดีที่สุด เคลียร์อารมณ์นะคะ เริ่มดูแลผิวที่ดีก็เคลียร์อารมณ์ได้ดีก็คือ ของที่มันเลยผ่านไปแล้วแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันไปค่ะ ปล่อยวางแล้วก็มาดูแลจัดการอารมณ์ในวันนี้ อย่าเครียด แล้วก็พยายามคิดถึงในแง่บวกด้านบวกว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดมาแล้วเนี่ยมันแก้ไขได้นะ เราให้เราคิดอย่างนี้เริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขได้ แล้วก็คิดบวกเข้าไว้สิ่งดีๆจะได้เกิดกับเรา ก็คือเป็น อินพุต ดีๆที่เราใส่เข้ามา ใส่ทุกวันดีๆเข้ามาก็จะทำให้เกิดรอยยิ้มได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือ อินพุต ทางด้านการดูแลผิว อ่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใส่ในเรื่องของสารแรงสารกัดลอก วันๆนี่คือขัดอย่างเดียวเลย กัดลอกเลย ผิวหน้าก็จะพัง ผิวหน้าก็จะเสีย หรือว่าใส่ของที่มาที่ผิวเนี่ยไม่เหมาะกับสภาพผิว แน่นอนก็จะมันไปแห้งไป อ่า ไม่ได้เกิดความสมดุลอีก สิ่งดีๆที่จะเข้ามาถ้าเราเลือกแล้วตอบโจทย์ หรือว่า อ่า เกิดความที่ทำให้บำรุงถึง อันนี้ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยฝ้าก็จางลงแล้วก็สวยใสขึ้นได้ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ อินพุต สาม อย่างเพื่อให้เกิด เอาท์พุต ที่ดี ผิวที่ดี ผิวที่สวย ฝ้าจางสวยใสได้อย่างปลอดภัยค่ะ อ่า ถ้าวันนี้เพื่อนๆนะคะ อยากจะให้เกดแนะนำในเรื่องของเซรั่มที่ดูแลในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ เกดใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็แนะนำเลยของ KETHY เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำหมองคล้ำเอาอยู่ ริ้วรอยเอาอยู่ มันตอบโจทย์ค่อนข้างครบเลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยไร้สารด้วย ทักเข้ามาได้นะคะที่ KETHY ค่ะ นี่เลยค่ะ ใช้เช้าเย็นง่ายๆเองค่ะนี่